สวัสดีครับ ลุงจุ่ย Channel ครับผมพามาเบิ่งกัน วิธีการจับปลาแบบบ้านๆโบราณนะครับ ที่ใส่กันมาโดนละ ตอนนี้ฝนตกกับ วิธีการใส่ตรงดักปลาแบบบ้านๆครับไปกันครับ โอ้
คนบ่เคยเห็นนะ มันใส่บ่ได้เขาใส่แตะน้ำไป
ใส่ได้ ได้หลายวะ
เขาใส่ตะตรงที่ดี
โอ้
ก็นั่นละ
ปลา
ผู้ใดว่ามันมันใส่ใส่ได้
ปลาเข็งว่ะ
ของทุกข่อยอันเฮ็ดอันแบบ
หืม
ก็แม่
มันเป็นด่างง่ายๆนะ
นั่นละเขาเอิ้นนั่นนั่น
มัน เออโคงข้างน่ะแม่คน
เขาเอิ้นลี่เอิ้น
อืม
เอิ้นนี่สิ
ลี่ จ้าเขาเอิ้น
แล้ววันนี้พอผมไปใส่อยู่พุ่นวันเนี้ย
อืมปลาเข็งหลาย
ดังไงเขาเอิ้นดังไง
โอ้ยเอาปลาไปสั่นปีนั้นน่ะ
โอ้เนี่ยใส่ตะหนาทอนี่เนาะ
เออมันจะหาตอน
ฮะโอ้
จับคนหมดใส่คอ
นี่เราที่ไหนนะ
แตกแตกแตก
<laughs>
มาใส่เป็นนวดนี่
แตกแตก
มามาบ่มี
ก็อยากเล่นน้ำ
เสียงหน่อยเสียงหน่อยอยากเล่นน้ำเลย
ต้องมาตัดไม้ตอกไม้เหมือน
ยังน้อยตกน้ำตาม
โอ้
น้ำแห้งเอามาใส่นี่รถก็ได้ แต่ว่าปลามันแตก
จืดมีมีดบ่มีคัตเตอร์วะ
บ่
เกี่ยวเป็นบ้านของผม
มีปีนี้ปีเดียวเนาะตกได้ตรงนี่
ตรงสามสี่ปีนี่ปีที่ห้า
โอ้ฝน
ตรงประจำเลย
ปีนี้ฝนมันหลาพุ่นเนาะ
ทั้งบ้านผมบ่ได้ตรงเลยปีเนี้ย
อืม
บ่มีน้ำ
ทั้งบ้านเรามันบ่มีฝนแล้ว
บ่มีฝนฝนทั้งนี้ดีเด้
นี่นะ
มีหลาย
ตอนตะปลาเข็งเนี่ย นี่นะ
ป้ามันสิว่าได้แหกมือสิจ้ะ
ฮะ แหกออก
อ๋อนี่ปลูกไว้
เอาฉีดต่อกันแบบไหนมัน
ก็พื้นนี่ให้พื้นนี่ไปอยู่ทางไทย
โอ้ให้พื้นนั่นเยอะไทยปลามันตาย
นี่ครับ
ฝังฝังเสาไว้ค่ะ
โอ้ ทางนี้ก็ลงทอเข่าก็สวยงาม
เอามีดไปตัดอันมาจิ
เป็นบรรยากาศบ้านๆครับ มาเบิ่งตรงป่าจากปากทอ <laughs> เพิ่นก็ได้แตะปลาเข็ง เพิ่นบอกกับมิตรแค่ปีนี้นะครับจะได้ตรง ปีกายนี่ก็บ่ได้ตรงฝนบ่ดีฝนบ่มาฝนแรงนะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศคันแท่หน้า กระท่วมคันแท่หน้าไปพุ่นแหละครับนะ โอ้ ปีนี้น้ำหลายครับย่อมย่อมย่อม หลับได้ครับ <coughs> นี่บรรยากาศบ้านๆนะครับ
บ่ตัดไม้มาเฮ็ดปลาว่ามาเฮ็ด
หน้าเจ้าของ
เอาเอา
คันมันนี่
<laughs> เออ
บ่เอาไม้ไผ่ไม้ยูคามัน
นี่
ไม้ไผ่มัน
อืม
ไม้ไผ่มันแข็ง ปืนปืน ไม้นั่ง
อ่าลุงโจลุงโจหันมาเยี่ยมนะเนี่ยหันมาเยี่ยมนะเนี่ยเอ้าลุงโจหักสมุนไพรนะครับ
ก็ได้มันว่ามัน คงได้บ่
วันมื้อนี้มาเอาป่า
อืม
อืม
เลยมาเอาป่า
เหมือนตรงไปอยู่บุรีรัมย์พี่
อืม
ป่าอยู่บุรีรัมย์ที่อยู่สารคามมันแรง
บ่บ่บ่เบิ่งแบบบ่ บ่เบิ่งเสียงมันบ่อนยังยัง
ฮะ
แม่แรงหลาย
อยู่พุ่นน่ะ สิลงอ่ะ
แม่นมาพอแรงแม่แรงหลายติดสาข้าม
แม่น สาธุเด้อเพิ่งได้เว้าเล่าวนั่นในคลิป
นี่ครับ
ตะกี้บอกว่าไทย
อันนั้นปลาปลายุค่า
แม่แรงพ่อแรงหลายทั้งสารคาม
อืม อย่าเน้นคักหลาย
ม่วนใส่ของมีรับพิเศษมันบ่ตั้ง
ฉันว่าฉันสิโดนไป
นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ หาอยู่หากินตามภาษาคนอีสานนะครับ ตรงป่านาทอ
อ่าบัก
ลอดถนนนะครับ ลอดถนนระวังหมู่บ้านนะครับ
บ่เอาเข็มอยู่ใส่
อืม เมื่อกี้ก็เห็นแล้วก็มีแต่ลูกปลาเข็งนะครับล้วนๆเลย
เข็มหลุดบ่ เข็มอยู่ใส่พี่สู
นี่ครับ อืมเพิ่นกำลังต่อ
เข็มหลุดเข็มหลุดสุดขาเจ้าบ่หรอมัน
ต่อให้มันยาวออกไปครับเมื่อกี้มันสั่น
อ๋อ
เก็บมีกระสอบใส่กับนั่นยี่ปอยี่ปอปวดปวด
เออ เมื่อกี้มันสั่นครับเดี๋ยวดูกันครับ
ตาแหลงนี่ครับ
นี่ก็ไม่ตกนี่มันนี่มันถือมันตกมันนี่มือเดียวกันนี้ปลามืออื่นมันบ่ถือเด้
ต้องหาวอ่ะพี่
นี่ครับ
ต้องหาว
ผลงาน
เออมันติดลงมือเดียวปลานี่
ผลงานนะครับ
อันนี้ออกไปหลายแล้วเนาะ
ผลงานเสาร์นี่มิตรปลาเข็ง นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินเนาะบ้านนอกเข้า
อืมมันมาห้องจังซี่ละ
เอาไปหมก
<laughs> เออ
อืมไปโอ้ใส่อัน
อูหมอเนาะ
เออโอ้หมอให้มันแห้งๆแซ่บ
โอ้สุดยอดครับ
บ้านโอ้กันละ
เผ็ดเผ็ด
ใส่ผักอีตู
เดี๋ยวเรา
นะเจ๊
หลาย
มาเบิ่งกันต่อต่อไป
ตู้หลายเอาบัก
ๆเออใส่บักพริกน้อยบัดแซ่บแซ่บเออ
ลูกโดดลูกโดดร้อย
นี่ครับ
ลูกโดดน้อย
อ่าไป จุ้ย
ฮะ ไม่ยัง
มาเบิงมาเบิงขนาดไส้ของแค่นี้เองนะ
โอ้นั่นน่ะไส้แค่นั้นน่ะ
เออ
บอส
ใส่แต่ปลามันสิเรียนขึ้นมันน้ำน้ำเลย
โอ้ปลานิ่น
ป่ามันป่ามันแลนคืน
อันนี้มันนิ่นปลานิ่นอย่างเดียว
ปลานินปลานินปลานินนี่นี่นี่
เดี๋ยวไปปล่อยลูกสาพูน
อืม
อืมอืม
สานั่ง
อืมนี่ครับ
อืม
นี่แหละใส่ใส่ไปที่ละ
ปลานิ่น โอ
เออ้ ใช่ทางสั้นเข่าอะนะ
มันขึ้นมาว่าปลานิ่นคือลง
มันขึ้น
เออมันขึ้น
เนี่ยขนาดเราแค่นี้ ก็สิแก
ขึ้นหาหมองดีเนาะ
อืมได้ได้แต่ปลานินเออแปลก
นี่ครับ
เจ้าก็ถือหลายตัวเนี่ย
บ้านๆฮะ
ใส่
เอาปล่อยได้สาเลยเนี่ย
อืม
ตัวหน่อยบอกว่า
ตัวตาน้ำมันละ
เออจะไปปล่อยสาพุ่น
เอาลุงไปปล่อย
อืมอันนี้ถุงนี่จะเอาไปปล่อยแล้วครับเนี่ย
เออปล่อยหมดเลยเลย
พอปลานิ่น
เออ มันมาจะได้ภาพไปละคุณ
โอ้มาตัดตรงท้องพุ่น
เออ
โอ้ว่าแต่น้ำไหลเนาะปลามีรส
ข้าวขวดปลา
อืม
ปลาปลาก็
บ้านๆครับ อันนี้กำลังต่อ ต่อให้ตรงมันยาว
ฝนลิ้นฝนลิ้นแล้ว
ครับผมฝนก็ตกเล่นเบิ้งเลย มันโชว์ปลาเข็ง
ตัดโทรศัพท์เนี่ยบอก
นี่
เชียงหน่อย แล้วโทรให้แน่ละ
นี่ครับนี่
โทรศัพท์ของยายนั่น
อืม
โอ้นี่ครับปลาเข็งที่ได้ล้วนๆจากตรงนะครับ
มืดฟ้ามัวหมองมาแล้วบุตร เขาก็เด่น
ปลาเข็ง
มันบอกว่าสิเข้า
อืม
ภาษาไทยแปลว่าปลาหมอ
กรุงเทพเตรียมไฟน้ำท่วม
อืมนี่ครับ
อืม
ย่างครับกรุงเทพ
ผม
ฝนกำลังเข้าไปกรุงเทพ
เสียไปโจรเขารถเนี่ย
ฝนกำลังลงเม็ดปล่อยๆนะครับเนี่ย
เออไว้จังไหนว่ามาฟังยัง รู้แล้วเนาะ
ครับนี่น้ำไหลจากทอนะครับ ตรงปลาจากนี่แหละครับเนี่ย
กระเป๋าไปซื้อไปไอ้นี่ไปซื้อไพ่ดีๆสีเทาๆอยู่ทางในบ้านนั่นล่ะ
นี่ ครับ เดี๋ยวฝนตก
เป็นหยัง สีหยัง
ตลอด
ท่านได้ไปเอาใบตายด้วย
อาทิตย์นะครับ ก็ไม่น้ำไหล
จันทร์มันฉันจะไปเอา
อืม อืม
เขารับเนี่ยเขารับ
หากินแบบบ้านๆนี่แหละครับ
โอ้
ตอนนี้
โอ
มัน้ นาเทียน
นี่ครับ
นี้ปัน นั่นเขาเรื่อยๆเนาะโอ้
บอกเขาตอกหลักมองนี้เขาอันนี้ไว้ป้าเขาจะผูกมองหันเขาตอกหลักสูงสองข้างนี่
นะ โอ้ เออเออเออ
เออนั่นเอาหูผูกไว้หันเออ
อืมอืม ถ้าเลื่อนพี่ไอ้เลื่อนมันเลื่อน
เอาหลักมา หลักมา
ห่วยมันจะไปได้จี
ถูกไหมอีกเดี๋ยวป้าแป๊บนึง
เอา
ยายยกขาขึ้น
คนดึงขา
ยกขา
ก็อย่า
ดึง
ขึ้นก่อน
เปียก
ไว้ได้ของฉันมันเออมันดึง มันมาเดี๋ยวน้ำมันแห้งเนาะ
วันนี้เอา คือไหน
เอาคนเอาอันหลัก
คือศูนย์กลาง
เหยียบลง
ย้ายย้ายสิเอาอันบักโจกไปตอกหัน
เหยียบลง
อืม
เออเหยียบลง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก้อนไว้ข้างข้างไว้ข้างในนั่นก้อนก้อนเงินดินก้อน
นี่
เดี๋ยวมันเปลี่ยนมันจะไปน้ำน้ำ เออ ไว้สักก่อน เอาบักยกมาตอก
เขียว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 แกออกด้วยมันมีไปใส่
เก็บขาก่อนเลย
อืม
นี่เด็กเสื้อเขียวอ่ะ
เก็บขาก่อน
มันมันเสียบได้ซ้ำบ่มันนั่นมันเป็นหินบ่อยู่ทางใต้
มึงมาจกโทรศัพท์เอาไปไว้หน้ารถให้ยายนะ
เป็นหินกับป้าทั้งหินทั้งดินเหรอ
บ่อันนั้นเขาแค่เขาใส่นะมันแย่นนะ
อ๋อ เนี่ย
วิธีการใส่ตรงนะครับผม ตรงปากท่อน้ำไหล
อันเราลงมาอย่างวันพอเกิดมันล่มลงหันอันมันจะบ่เปียก
อื
อยู่วะพี่ไอ้
โทรศัพท์กันดอก
บอกเอาไปแล้ว
อยู่วะ
เป็นปูนข้างล่างใช่ไหม
ฮะปูน
มนะครับ
เป็นปูนข้างล่าง
เออเดี๋ยวก่อนให้เขาอันนั้นทั้งคุณก็แม่
ขันบ่สั้นเฮากะ
มันมาส่งท่านใดเออมันเอามันเอา
ตอกเสาตั้ง
ระดับ
ซ้ายขวาก่อนมาเลย
ระยะ เขามาไปเขาทั้งนั้นมันแล้วก่อนมันมันสั่นก็ได้เขาให้มาไปแล้วก่อน
ย่ายต้องเป็นการแล้วต้องต่อขังนี่
อืม นี่ครับ
ต้องอันนั่นเอาบักยกไปตอก
โย ขังนี่
นายมันนั่นบ่
ย่ายไม่ขังมาเนี่ย
ฮะ ทางทางมันว่าแต่มันได้อยู่ไอ้ไอ้ตัวนั่นแล้ว
ตอนนั้นไปยังกี่ปี
จ้า บัดนี้ลัก
นี่ครับ
จะเอาลักมัน ไปตอกน้ำมันหน้าโจนั่นลักนึงเอาลักไปตอกหน้าโจก็ ลักนึงก็ ป้าตอก ไปจับไป
นี่ว่า นี่
เดี๋ยว เอาปักจกมาตอก เจียงหน่อย เอาปักจกมา
โอ้ยใส่ว่ามีประโยชน์เลยว่าบักเจียกน้อยนี่แหม่
อืม
ยังไง
โอ้ย
แก้ผ้าเหลืองแล้วยากเลยแต่
อืม
อืม
เอามันก็ลงอีกมัน
คุณลง
ปูนอีก
นะ
ลงอยู่
ลง
ฮะ
มาละคุณ
มันบ่ลงเด้ ปูนว่าป้าว่า
ต้อง ต้องต้อง ซื้อคุณได้บ่ป้า
ฮะ
ซื้อคุณได้บ่
เอาเอียงเอียงมา มันปูนวะป้าว่าปูนวะ
อืม
มันจะเฮ็ดตัวนี้สั่นโพด
ต้องตอบคุณเลย อืมสิคืออยู่
มันเขาแค่ปูนใส่นะ
แม่นที่เราแถวนี้เป็นปูนเหรอแม่
จ้ะ
หน้าด่างนะ
หืม
แค่นี้ละอืม
ใช่
มัดแม่มันเติมทีกัน
อืม
เดี๋ยวนะ ขยับลงบ่
ออกรักไงรักไงนี่ก่อน
ขยับลงมาขยับลงมาดูล่ะ เอาอีกวะ เดี๋ยวนี้นี่ดึงมาก่อน
เอา
เพราะมันอยู่กับ
เอากอมานะ อันนี้ละ
เออ
มัดแมวไว้ก่อนป่ะ
เอาเก็บแล้ว โอ้หักแล้ว หักแล้วป้า
หาทางมันหาทางมัน
ครับ เพราะเป็นอย่างแล้ว
ว่ามันหันน้ำ
ปลามันลวงไปคน
แง้มเขามัดที่ท่าใด จะบ่อยู่อีกไม่เกี่ยว
บันนี้คือขาผมนี่สิตอกลงไปที่ไอ้นะ
ตอกตัว ตอกเขาสิตอกได้ซ้ำบ่
ตอกลงพี่ละมังมือตัวจับพี่ละ
ไปทั้งขอบนั้นได้ก่อน
เอาทั้งสอบเลยก่อน เพราะว่านี่มันปนปูนไม่จุ๋ย
อืม
เอาก่อน
ดึงด้วย
เอาก่อน
เอาลักหนึ่งลักไงกันนี้
รักไงไอ้สูงไปสอกกันนั่นแล้ว
หมดแล้ว
กลับมาใหม่ และกูกัน
ต่อไว้ก่อนก็ได้แล้ว
ป้าตอกนี่ไว้ก่อนดู เอา ปีหน้าผมเด้อ
เสียโฉม
เสียโฉมนี่
แล้วรถเดี๋ยวจังใดเฮ็ดรถบ่มีเมียหรอก
โย่บาปนะโจอะไรก็
อืม
คือว่ามีก็สิคือเอาดว
นี่ว่ามีก็สิคือเก่าเล่นทำเจ้าของอยู่พวกมันนั่นแหละ
เอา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 มัดอันอันอันเฮ็ดอัน
ครับ
หูเขาเขาหูกันขาเสียวก่อนยังค่อยมัดมาเดี๋ยวป้าไปเบิ่งอัน
สี่
อ๋อ
เอาไอ้ เอาอีกบ่หลักนะเอา บ่เอาดอกเอาเอามันมันอยู่แล้วล่ะตัวนี้ เอาทั้ง
อีกสองหลักตัว
ล็อกทั้งใจทั้งหมด
อีกสองหลักใช้ข่าง
นี่บ่กระโดด
นี่ครับ เดี๋ยวผมผูกกันนั่นแล้ว อ่ะ เกี่ยวเรามันเกี่ยวอันนี้อีก
อืมอืม มองหันมันก็ เดินเดินก็สู มองกลาง มองซ้อนมันก็สูงคือตัวจังสัน มันก็เป็นอย่าง
ย้อนเสียกลงอีก
มันต้องเอาตัวที่ลงสุดเอาตัวนี้ลงตาม
มันมันมันสูงมันไปกั้น
มันลง
เอาดินออกก่อนนั่นน่ะ
ปลาต้องเอาตัวนั้นลงอีก
เอาดินมาหนังออกก่อน
นี่หนึ่งปลาถึงแล้ว
เดี๋ยวปลามันลงมาบ่อย
แล้วหัวโจ๊กยืนแบบนี้
แต่มันยังขึ้นมันเป็นปลาดุกเนาะ
ว่า
อ่ะ อยู่แล้วเหลือแต่ตรงกลางทีเนี้ย
หือ
มาบอก
เหลือตรงกลางนั่นแล้ว
ใช่ ตรงกลางนั่นแหละที่ไอ้กับมีก้อนหินใหญ่เนี่ยมันเต็งไว้เนี่ยนะ
โอ้ยมันลงมาลงมาแล้วตาย เล่า
ครับ
มันไกลอยู่
ยอด หืม
มันไกล
มันย้อยเนี่ย
ตามลงอีก
ตามมึงอีก
ให้มันซอยกัน
อ๋อ
เอาตรงนี้
อ๋อ
เอามาทางเรียกว่าสูง
โอ้โอ้โอ้ไปให้คุณมันมันเรียนค่ะมันก็เหมือนเรียน
ปลูกใส่ต้นปุ่นนี่
ปลูกใช้ต้นคูณ
เสียงเงาเลย เลี้ยงไทยหาไม่
มันจะเลี้ยว
มันก็แมนเดี๋ยวมันต้องไปน้ำทางน้ำใด
ฮะ
เที่ยงมันไปถูกป่ะ
น้ำไหลไปที่
โอ้ไปที่
เออเพราะว่าน้ำมันไปที่
เออพี่พี่พี่
โอเค ไปตรงกลางพี่ไอ้
แล้วหูตอนนั้นคือทางเจ้ามันคือปลาหัว
มันอยู่ป่ะล่ะ แต่ว่าน้ำมันก็ไหลไปแล้วนึกหรอว่าน้ำมันก็ได้
เอาบักโจกมา
ลวงไปไปเขา
เออมันลวงไปเขาพูดแล้วล่ะ
เอาบักจกมาให้ยายลูก
เออในคูถังหนึ่งแล้วปลา
เอาบักจกเอาบักจกอันอันยืนมาให้หลานแน่ตาโจ
ครับ
ตาโจ
จีนเอามา
อืม
สั่นเดี๋ยวขึ้นไปหา
เอาละ เอา เออ
เออ
มีก้อนหินใหญ่ๆเนาะ
หืม
งวยลงนี่ตำตำไว้
มันบ่มีแล้ว
เอานี่ขุดบ่ได้ติจุย เขาก็เคยเอาอยู่นะป่าอยู่
ขุดเหงามันไง ไปเต็งไว้ดินออกไปก็เมิดไปคือเอา
ทำ มันก็เหมือนเนาะมันคือก้อนหินเนาะ
เออมันสะ
เบิ่งป้าสิเอา
มันสาคือ
มันก็สะไปน้ำน้ำหมดนะ
เนี่ยว่าถ้าเอาแต่ว่านี่มันก็อยู่อยู่ดอกแต่ว่าแต่ว่าเขาเขาต้องตอกไง
อืม
ตอกตรงนี้ไว้ตอกค้านตรงนี้ไป
อันนี้ ยามครั้งแรกวะ
อันนี้ยามครั้งแรกเลยครับเด้อเนี่ยเห็นปะ
โอ้
มีแมงดาด้วยนะครับแมงดา
แมงดาปลานิล
นี่แมงดาตัวผู้ด้วยหอมด้วยนะ
อืม
ตรงบ่ทันแล้วแล้วได้สิได้ยามก่อน
พอท่านแล้วครับพอท่านแล้วได้ปูสองตัวเนี่ย
<laughs> พอก็เฮ็ดแล้ว
นี่ปลานิน
ยามก่อน
ปลานินเห็นปะ
อืมโอเคครับ
ปลานินปลาปลาหมอปลาหมอน้อยปลาบนเนาะ
โอ้นี่ครับ ปลาหมอกำลังแพร่เชื้อ <laughs> กำลังเพาะขยาย สุดยอดครับ ขอบคุณครับ เอใส่บ่ทันถึง ครึ่งชั่วโมงอยู่ครับ <laughs> แค่ยี่สิบนาที ประมาณนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิยกให้เบิ้งเบิ้งยกให้เบิ้ง
ยามอีกรอบ ได้ยามรอบสองนะครับที่เฮ็ดแล้วนะครับ
ไหลมา
อืม
ไหลมาไหลมา
ตรงไปอยู่บุรีรัมย์เด้อ
นี่ครับ
เอาละนี่ เอาปากหลายเยอะบัง
อยู่
นี่นี่นี่อ่าป้าจุยป้าจุย
บุรีรัมย์ครับนี่ครับ ฝนดีครับเดี๋ยวสุดยอดเลยครับ
อ่า อันนี้นะครับป่าทั้งนั้นเนี่ย
อืม แจมแจมเลยครับ
เรียกหาที่ ยาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าไปทำจังซั่นนะหนูโอ้ยผ่ามันก็ขาดตัวเนอนลูก
ขาขาดตัวลูกขาขาปลากระออกหันตัวลูก
หาปลาบ้าน
นั่นล่ะ
หัน จับ
ปลามันออกมองหัน
ๆหาอยู่หากิน
เออปลามันสิไหลออก
จังค่อยนั่นเนาะป้า
ขาดคนตัวจ้ะ
มาหัน ขาขาขา
ค่อยเก็บ อ้าวทีเนี้ย
นี่แหละครับที่มาของปลาลานัว
ปลาละ
เริ่มแรกกะจังซี่แหละครับ ได้จากตรงกับเฮ็ดปลาลาปลาจอมกัน
ไปรถ
<laughs>
ข้าวเดียวก็ได้ บางหลายอย่าเอาผ่าอันนั้นไม่ไปแย่เด้อ
ไปแง่ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
สุดยอดครับ
ไป ไปแง่ขาดเบิดเลย
อ้าว อ่าให้ตากล้องไปไทยน่ะไปลูกไป
เบิ้งมาเบิ้งใหม่มาเบิ้ง
<laughs>
เอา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 ถังไปให้ตากล้องไทย
สิเอาไปอันนั่นสิเกาะ ไปไปขึ้นไปลูก
นี่เอาไม้มาปักดันหันบ่หัวปัก
เอา นี่ละนี่ละสิจะบักนี่ละเนี่ยเนี่ย
นั่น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  นั่นไม้ใหญ่ๆ
อืม
เอาจับผู้ไว้ลูกก็ให้ไปอยู่
ว้ายพี่สูเหรอถืออีกแล้วเหรอ ถ้าจะถืออีกแล้วเนี่ย
นี่ครับ
ยังวะ
ดูกันเรื่อยๆครับ
แปลว่าปลามัน
นี่ครับนี่นี่ลูกปลากำลังสิลงไปตรงปากท่อเมื่อกี้นะครับนี่ ด้านบน อู้นี่ด้านปากท่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ลึดๆน้ำลึดๆปลากะ ซ้ออยู่ปากทอเลยครับเออ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานที่ ยามเมื่อกี้นี่ครับนี่รอบสองเลยครับโอ้ปลาเข็งครับ นี่ครับผมดูกัน แมงดาก็มีครับปูก็มี โอ้ สุดยอดครับ
ประมาณยี่สิบตัวได้อยู่
ดูเรื่อยๆครับ